กิ๊บใหม่ทำให้มันกิ๊บใหม่ดูแผนดูแผนอันนี้ดีันนี้ดีนันอัดีนั่นิ้วยาวดีต้องให้มันเห็นกล้องมันถึงจะมีใจแล้วกล้องยันลอดิแอนเอากล้องแอนล้อมันอนนี้ในโลกอันี้เฮ้ยแก่ขี้ดินอะไรนะนี่ ใส่หรือยังเนี่ยวิดีโอเอาเหรอเอ้ยแออเร็วๆมันเห็นมันเห็นต็นใอ่มเป็นแบบนี้โอ้โหให้มันให้มันอยากได้อยากได้อยากถ่ายเองพอแล้วพอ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 ของเราถ่ายอยู่ไปมฝ่ายลูกฝ่ายลูกปรับฝ่ายลูกแม่ฝ่ายลูกแม่ดูเลยภาพเยอะแล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้วประน้ำพอแล้วค่ะ มือเย็นว่ะเ็แล้วมยัดาแล้วถ่ายก็บอกยอมกลับเริ่มอายคนแล้วนะ